เปิดลิสต์แก๊งใหญ่ไฮโซนักธุรกิจ แต่ละคนปังสุดๆ เริ่มกันที่แบงค์สรัน ชัยปานี นักธุรกิจหนุ่มคนเก่งที่เพิ่งสละโสดไปหมาดๆกับไข่หวาน สาธิตา เจียรพัฒนกุล ทายาทสาวแห่งแลคตาซอย แบงค์เป็นทายาทตระกูลอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง ผู้ก่อตั้งสารินซิตี้ ที่นอกจากจะสานต่อกิจการของครอบครัวด้านอสังหาแล้ว เขายังนั่งแท่นผู้บริหารบริษัทอีกมากมาย พก ประธานวงศ์พรประภา ไฮโซหนุ่มคนนี้เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขา เขาคือชายหนุ่มผู้คว้าหัวใจนางเอกซุปตา อั้มพัชราภา มาครองได้นานหลายปี หนุ่มพกเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของตระกูลดังอย่างพรประภา ที่มีธุรกิจในเครือมากมาย ตั้งแต่อุตสาหกรรมหนัก ไปจนถึงธุรกิจไลฟ์สไตล์อย่างโรงแรมและร้านอาหาร ปลาทู ดิฐวัฒน์ อิสระ ไม่มีใครไม่คุ้นหูนามสกุลของหนุ่มคนนี้ เพราะครอบครัวเขาถือเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการอสังหาริมทรัพย์ของเมืองไทย ขณะที่พี่ชายคนดังอย่างปลาวาฬ วรสิทธิ์ มุ่งลงใต้ไปดูแลศรีพันวา หนุ่มปลาทูก็รับหน้าที่บริหารโครงการอื่นๆอีกมากมายของครอบครัว คุณชายน้อง หม่อมราชวงศ์จุลรังสียุคล โอรสของหม่อมเจ้าทิติพันธ์ยุคล และหม่อมอุ่นเรือนยุคลณอยุธยา นายทหารหนุ่มผู้มีไลฟ์สไตล์ adventure ชอบเดินทางท่องเที่ยว ชอบเล่นกีฬาและออกกำลังกาย จึงไม่น่าแปลกใจที่เขาได้เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีมาแล้ว อู ณภัทร อัสสกุล อีกหนึ่งทายาทของอัสสกุล ตระกูลนักธุรกิจชื่อดังที่มีกิจการมากมาย ทั้งประกันชีวิตอย่างไทยสมุทรประกันภัย เครื่องแก้วโอเชียนกลาส ไปจนถึงอสังหาริมทรัพย์อย่างโอเชียนพร็อพเพอร์ตี้ แต่เห็นงานหนักอย่างนี้เขาก็ยังบริหารเวลาได้อย่างดี ทั้งดูแลครอบครัวในฐานะคุณพ่อลูกสาม แล้วยังสามารถเจียดเวลาไปสนุกสนานกับงานอดิเรกอย่างการสะสมรถคลาสสิกและการแข่งรถด้วย โน้ต วิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ ทายาทหนุ่มธุรกิจไฟฟ้า น้องชายของสามีนางเอกสาวชมพู่อารยาเอฮาเกต ที่หลายคนอาจจะรู้จักเขาจากข่าวคราวความรักกับบรรดาดาราดังทั้งหลาย เต้ ภูริศ ภิรมย์ภักดี ทายาทรุ่นที่ 4 แห่งตระกูลภิรมย์ภักดี ลูกชายคนโตของสันติและอรุณีภิรมย์ภักดี จากพนักงานดูแลถังเบียร์ ปัจจุบันเต้คือหนึ่งในเจ้าพ่อเบียร์ไทยเลยก็ว่าได้ ไม่เพียงทำธุรกิจ เขายังชอบเล่นดนตรี ร้องเพลง และเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมอีกต่างหาก